ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมสองนะ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะ คือผมมาทำบันทึกของผมดีกว่า เป็นคลิปบันทึกไว้ดีกว่าว่า ผมได้เริ่มทำ YouTube เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว โดยการใช้เพียงมือถือนะ คือผมมีแค่มือถือ คือผมยังไม่มีคอม ไม่มีอุปกรณ์อะไรในการอัดวิดีโอดีๆเลยนะ คือถ้าผมรอมีทุกอย่างคือต้องอีกนานเลยแหละ คือผมไม่ค่อยมีเงินนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ คือผมทำมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ ยี่สิบสี่ คน คือ ถามว่าผมดีใจไหม ผมดีใจมากสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอบคุณการติดตามทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ คือขอบคุณมากๆอะ ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำ YouTube มากเลย คือถามว่าผมท้อไหม ผมไม่ท้อนะ ผมมีกำลังใจมาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะ ตอนนี้เรามาถึง ยี่สิบสี่ ซับแล้ว ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ ถ้ายังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ คือผมใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว ผมใช้เครื่องเดียวเลยแหละ คืออัดหน้าจอ ตัดต่อวิดีโอของผมแล้วก็เอาไปลงใน YouTube แล้วก็มีคลิปหนึ่งนะ ที่มีคนดูถึง สามร้อย อันนี้ผมดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณมากๆ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ แต่ผมไม่มีอะไรที่จะเริ่มเลย คือผมมีแค่มือถือ คอมผมก็ไม่มีอะไร ผมก็ไม่มี แล้วก็ผมได้เริ่มทำมาแล้ว ผมภูมิใจนะ ที่ผมได้ทำตามความฝันของตัวเอง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะ คือผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เป็นคนเงียบๆ เออ เงียบไหม เงียบดิ <laughs> เงียบอะ ถ้าไม่สนิท ถ้าคนสนิทผมก็ว่าผมพูดมากอะ เออ ผมเป็นคนที่พูดมากเลย พูดเยอะด้วย แล้วก็ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาช่องผมชื่อ S S Man นะ S ก็ย่อมาจากชื่อผมเนี่ยแหละที่มาของชื่อช่อง ผมชื่อสอง สอง ตัวเริ่มมันก็คือตัว S ใช่ไหม ใช่ คือผมเป็นเด็กติดเกมมาตั้งแต่เด็กเลยนะ <laughs> ผมไปร้านเกมประจำ คือผมติดเกมมากอะตอนเด็กๆ ตอนนี้ผมก็ติดเกมนะ <laughs> โอ้ย คือผมมีความสุขในการเล่นเกม แล้วก็ในการอัดวิดีโอในการทำ YouTube ของผมอะ ผมมีความสุขมากๆ แล้วก็ มีแรงบันดาลใจมาจากนะ ผม ถือไอดอลก็ได้ ไอดอลก็มีพี่เอก พี่นนท์ พี่นนท์ยูไดอะ ผมดูเขามาตั้งนานแล้ว เขาเป็นคนที่เก่งมากเลย ขนาดช่องบินไปทีหนึ่งก็กลับมาได้ เขาเป็นคนที่สุดยอดมาก แต่คือไอดอลของผมด้วย แล้วก็พี่เอก พี่เอกผมชอบดูมาก ผมก็ดูมานานแล้วเหมือนกัน สำหรับผมก็มีความฝันนะ ผม ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือผมมีกำลังใจ แล้วก็มีความสุขในการทำ YouTube อยู่นะ โดยการที่มีคนมาคอมเมนต์ คนมาเข้าดูในแบบนี้ก็มีกำลังใจมาก ถึงแม้ตอนนี้ผมจะมีแค่ ยี่สิบสี่ ซับก็ตามนะ คนอื่นอาจจะมองว่าผมทำไปทำไม ทำไปมึงก็ไม่ดัง แต่ก็ อาจจะมีคนมองอย่างนั้นนะ แต่ผมว่าไม่ ไม่มากหรอก เพราะไม่ค่อยมีคนรู้จักผมอะ <laughs> ไม่ค่อยมีคนรู้จักผมเท่าไหร่ และคลิปนี้ผมก็มาทำบันทึกไว้ ว่า ตอนนี้ ผมเริ่มทำ YouTube ด้วย โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว เครื่องเดียวไม่ใช่เครื่องเดียวดิสองเครื่อง แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังเก็บเงินอยู่นะ เก็บเงินซื้อ iPad แล้วก็ ต้องใช้ ใช้อีกอะไรอีกหลายอย่างเลยอะ น่าจะอีกนานอะกว่าผมจะมีคอม มีอะไรในการตัดต่อดีๆนะ สำหรับคลิปผมก็มันอาจจะไม่ค่อยชัดหรือ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรแล้วก็อยากให้ผมสอนตัดต่อหรือสอนอะไรก็ได้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ คือถ้าผมทำได้เดี๋ยวผมมาทำให้นะ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยละ ทุกคนก็ อ๋อ อะไรวะเนี่ย เป็นหวัดขึ้นมาช่วง <laughs> ก็ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน ช่วงนี้โรคระบาด ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีงานผมยุ่งมาก คือผมทำงาน ผมทำ โอ ที แทบทุกวันอะ ผมไม่ค่อยได้หยุดงานเลย ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำ แต่ผมก็จะพยายามลงให้ได้มาก มากๆเยอะๆคลิป แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณมากๆในการเข้ามารับชมหรือเข้ามากดติดตาม โดยคนที่ยังไม่กดติดตามก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามากดติดตามก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณทั้งคลิปเลยป่าวะเนี่ย สำหรับผมก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ พูดซ้ำครั้งที่สองแล้ว คือผม <laughs> เป็นคนเงียบๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก คือบันทึกว่าหนึ่งเดือนกว่าแล้ว ผมได้เริ่มทำ ยูทูป โดยใช้เพียงมือถือ แล้วก็ได้ ยี่สิบ ซับแล้วนะ ยี่สิบสี่ ซับดิ ดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคน วันนี้ผมไปแล้วนะ ผมมาทำคลิปบันทึกเฉยๆ ผมไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนดูหรอก ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะ บ๊ายบาย